Three, two, one.
สวัสดีครับวันนี้น้องโขนเด็กเริ่มเก็บพระนะครับ จะพามาเที่ยววัดป่าภูริทัตตปฏิปทาราม อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี นะครับ เป็นวัดของหลวงปู่ เจี๊ยะจุนโทนะครับ นี่เป็นภูริทัตตเจดีย์นะครับเดี๋ยว ผมก็จะไป ขึ้นฝั่งนู้นนะครับ เข้าไปในเจดีย์นะเดี๋ยวไปดูในเจดีย์กันเลยครับ นี่นะครับก็เป็น ทางเข้าไปในภูมิทัตตเจดีย์นะครับ อ่ะนี่นะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น พระอรหันตธาตุนะครับเป็น ยี่สิบแปด พระอรหันต์นะครับเป็นอัฐิธาตุ ยี่สิบแปดพระอรหันต์นะครับ อ่ะนี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอัฐมุงขารขององค์หลวงปู่เจี๊ยะจุนโทนะครับ อันนี้นะครับก็ จะเป็นนะครับ ที่เก็บพระไตรปิฎกนะครับ อ่ะนี่นะครับจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็น จุดไหว้พระนะครับ และส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูมิทัตโตนะครับ อ่ะนี่นะครับผมเองก็ มาที่ศาลานะครับเป็นศาลาที่จะ เข้าไปไหว้ พระนะครับ มีพระมีพระอยู่ในศาลานะครับ นี่คือ ทาง ขึ้นนะครับผมเราขึ้นไป ไหว้พระตรงศาลาเลย อ่ะตอนนี้นะครับโขนก็ได้เข้ามาอยู่ในศาลาจุนโทนะครับ ข้างในก็จะมีพระให้ กราบไหว้สักการะนะครับ อ่ะนี่นะครับ ตอนนี้ผมเองก็มาอยู่ตรงที่ เป็นเขาเรียกว่า ตรงน้ำตกนะครับ เป็นคล้ายๆ พุทธสถาน บำบัดบำบัดอืม ข้างบนเจดีย์เองก็ เหมือนหลวงปู่เจียเห็นไหมหลวงปู่เจียอยู่ ดูได้นะ เดินอาจจะต้องระวังหน่อย นี่นะครับ ขึ้นตรงนี้ได้นะครับตัว มันเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับช่วย ดูนะครับตรงนี้นะครับดู นี่นะครับผมเองก็ได้เดิน ในวัดจนหมดแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องโขนเด็กเริ่มเก็บพระด้วยนะครับขอบคุณครับ